สวัสดีครับ พบกับซีรีส์รีวิวของนะฮะ แกะกล่องดูของด้านในไม่มีประกอบนะฮะ พอดีคันนี้ประกอบมาแล้วนะฮะ กับ ตัวรถ shao bai ron นะฮะ หรือว่าชาวไปหลงนะฮะ ก็คันนี้นะครับมาจากซีรีส์ของ รถ เจ้าหนูพลาลมกดหรือนักแข่งลมกดนะฮะ ชื่อภาษาไทยนะฮะผม ตัวนี้นะฮะ ก็มาในรูปแบบสีทองเนาะ โครงซุปเปอร์วันเหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 19503 นะฮะ ก็ไล่ๆกับไอ้ ทอมโกดี้เนาะ ใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวผมจะแปะ ไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ เกี่ยวกับตัวทอมโกดี้เนาะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ เริ่มกันเลยเนาะ เปิดดูข้างในกันเลยนะฮะ โดยรถคันนี้ก็จะเป็นทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ขอบคุณเพจ ZMC Factory นะฮะสำหรับ การส่งรถมาให้เปิดดูของด้านในก็รีวิวนะฮะ ตัวนี้จะออกสีทองเนาะ รูปแบบ body จะคล้ายๆ Liberty Empire นะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกไม่รู้จัก Liberty Empire ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะ ก็ให้ดูกัน โอเค ตัวนี้ก็จะให้ปีกเหมือนกันนะฮะ เป็นปีกของ เหมือนของพวกซีรีส์เซเบอร์ที่เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ประมาณนี้ ต่อมา คู่มือการประกอบนะครับ ก็ทำสีมันทำมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ยากอะไรนะฮะ ใครยังไม่เคยประกอบโครงซูเปอร์วันก็หาดูได้ที่ playlist ของ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ เกี่ยวกับการประกอบโครงซูเปอร์วัน พวกรถเก่าก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะให้ล้อโตมานั่นแหละ แต่ล้อโตมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะซีรีส์นี้นะฮะ โอเค ใครอยากได้รถ Mini 4 Wheel ที่เป็นรถรุ่นปัจจุบันนะครับห่วงระลึกคิดถึงกันอยากได้นะฮะ ก็สามารถไปหาได้ที่ร้านไวรัส mini 4 wheel นะฮะ มีลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้คลิปสามารถเข้าไปดูได้ แต่ที่สำคัญคือรถพวกซีรีส์รุ่นเก่าก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะไม่มี มอเตอร์ขาวแถมมาให้เนาะไม่ได้รุ่นใหม่นะฮะ คลิปนี้ก็จะมีความยาวเพียงเท่านี้แหละไม่ได้ยาวมากนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ว่า ใครอยากดูประวัติของรถแต่ละคันที่ทำมานะฮะ ตอนนี้ผมกำลังมีคอนเทนต์ที่จะแบบว่าเอาประวัติของซีรีส์การ์ตูนเนาะรถแต่ละคันนะว่า มีที่มาอะไรยังไงก็จะทำดูแต่ว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะไม่ค่อยแน่ใจ ก็จะแต่ถ้าคอนเทนต์มันดูไม่ค่อย work ก็อาจจะไม่ทำก็ได้นะฮะแค่บอกคร่าวๆว่าจะมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับประวัติรถ mini 4 wheel นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ